ทำไมการศึกษาไทยถึงยังคงล้าหลังอยู่ คำถามนี้ไม่ใช่แค่คำถามเฉยๆนะ แต่เป็นคำถามที่อยากให้ทุกคนหยุดคิดกันจริงๆ ว่าตอนนี้เราอยู่ยุคไหนแล้ว โลกทุกวันนี้หมุนเร็วขึ้นทุกวันนะครับ เทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่เราไม่คิดว่ามันจะมาให้เราได้ใช้งานกันได้เร็วขนาดนี้ และกำลังกลายเป็นเรื่องปกติในหลายๆประเทศ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในประเทศไทย ประเทศที่ผู้ใหญ่ยังคงให้ความสำคัญกับเด็กที่ยืนตรงหน้าเสาธงมากกว่าจะสนใจเด็กที่ตั้งคำถามว่าเราจะยืนแบบนี้ไปทำไม ในขณะที่ประเทศจีนได้ประกาศนโยบายครั้งใหญ่ก็คือการเพิ่มเนื้อหา AI ลงไปในหลักสูตรของการศึกษา ตั้งแต่ระดับประถมไปจนถึงมัธยม ให้เด็กได้เรียนรู้และก็พัฒนาเทคโนโลยีอย่างจริงจัง เป้าหมายไม่ใช่แค่การสอน แต่คือการเตรียมเด็กให้พร้อมสำหรับโลกยุคใหม่ ส่วนหลักสูตรบ้านเราหลักสูตรใหม่ของปี 2568 เป็นหลักสูตรสำหรับเด็กเล็กที่เน้นให้เด็กยืนตรงเวลาได้ยินเพลงชาติ และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี พร้อมกับปลูกฝังความเป็นไทยและวินัยที่ยึดหลักตามเศรษฐกิจพอเพียง ฟังแล้วก็เหมือนจะดูดีนะครับ แต่มันก็เหมือนกับการสอนให้เด็กๆเดินอย่างช้าๆในโลกที่หมุนเร็วขนาดนี้ ก็คือเน้นให้เด็กยืนตรงร้องเพลงชาติทำไปทำไม มันก็เหมือนกับว่าเราสอนเด็กให้เป็นหุ่นยนต์ ส่วนประเทศอื่นเขาสอนให้เด็กสร้างหุ่นยนต์เป็น ต่างกว่าเราหลายขุมเลยครับ นี่มันเหมือนเรายังติดอยู่กับสคริปต์ยุคเก่าที่บอกว่าถ้าเด็กไม่ยืนตรงก็เหมือนกับเด็กไม่รักชาติถ้าทั้งที่ถ้าจะรักชาติจริงๆ ก็ควรสอนให้เขารักการเรียนรู้ รักการพัฒนา แล้วก็นำมาพัฒนาชาติครับ พูดกันตรงๆนะครับ ถ้าเรายังยึดติดกับพิธีการและความเป็นไทยแบบเดิมๆ ที่เน้นแค่ท่าทางและการท่องจำ อนาคตเด็กไทยจะไปต่อได้ยังไง แล้วทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้แล้ว มีความคิดเห็นยังไงกับการศึกษาไทยบ้างครับ เราจะต้องเปลี่ยนแปลงยังไง ให้ทันสมัยและเก่งเท่าชาวโลกเขา มาแชร์กันในคอมเมนต์หน่อยนะครับ